หากคุณกำลังมองหาบริการรับเติมเกมมือถือในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง Double P Shop มีบริการเป็นกันเองปลอดภัยไร้ refund เข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage Double P Shop ได้เลยนะครับ เป็นการ collab กันอย่างโหดเลยนะครับ แม้ว่ามันจะหลุดธีมทหารถือปืนยิงกันไปเยอะก็เถอะแต่เราจะแคร์ไปทำไมครับ ในเมื่อผมชอบกันดั้มนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยแอเรียลมาแล้วนะครับ แล้วก็ซาคุมาแล้วผมมีทั้งสองตัวแล้ว แล้วก็ตัวที่สามเนี่ยก็มาแล้วเหมือนกันนะครับ ก็คือ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดสอง Gundam นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ซื้อผมก็กดซื้อไปก่อนเลยละกัน แต่ว่าตัว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดสอง เนี่ยผมจะยังไม่ได้อัดคลิปมารีวิว เพราะว่าวันที่ผมอัดเนี่ยมันเพิ่งขาย แล้วผมก็ยังไม่ได้เล่นเลย แต่ว่าจะมารีวิวตัวละครแอเรียลก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าตัวละครแอเรียลเนี่ยมันมีปืนสองปืนที่น่าสนใจมานะครับ ก็คือเซตนี้เลยนะครับ มันจะมี Aerial Beam Rifle กับ Aerial Beam Rifle รุ่นปรับปรุง ซึ่งกระบอกนี้เนี่ยมันจะเป็น เอ็ม ที แซด ห้าห้าหก นะครับ ที่เขาแต่งมาให้เราเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน ที่เขาแต่งมาให้เราเนี่ยก็จะเป็นปากกระบอกเก็บเสียง Shadow Strike นะครับ แล้วก็กระบอกปืน เอ็ม ที แซด Clinch Pro นะครับ Optic เป็น เอ็ม เค สาม Deflector นะครับ พานท้ายยืดได้ เอ็ม ที แซด Light Strike นะครับ ส่วน magazine ก็ยัดไปเลย ห้าสิบ นัดนะครับ ส่วน stat เนี่ยค่าสถานะที่ได้มานะครับ ก็จะเพิ่มความแรงขึ้นด้วยนะครับ ได้ระยะได้ความแม่นยำ แล้วก็ปืนสะบัดน้อยลง แลกมาด้วยกับการที่ยกปืนช้าแล้วก็วิ่งช้าลงนะครับ แต่ว่าในการเล่น Battle Royale ผมว่าเซตนี้ work ส่วนกระบอกที่สองครับ เป็น Aerial Beam Rifle รุ่นปรับปรุงนะครับ จริงๆแล้วมันคือปืนนี้ครับ เค วี ดี Enforcer นั่นเอง ของที่เขาแต่งมาให้นะครับ ก็จะเป็นปากกระบอกปืนเก็บเสียง วี ที เจ็ด Spitfire L นะครับ อันนี้ยอดฮิตเลย ใส่หลายกระบอก ส่วนกระบอกปืนนะครับ ก็เป็นรุ่นยาวรุ่นหนักนะครับ Cast Off นั่นเอง ใต้กระบอกปืนเป็นกิฟจับ support แบบ Blue N นะครับ แบบหนักนะครับ magazine เนี่ยยัดมา ยี่สิบ นัดนะครับ ส่วน optic นะครับ เป็น Corio Eagle Eye สองจุดห้า นะครับจริงๆ อันนี้ work นะครับ ได้ใช้หลายปืนเลย แถมเป็นบูปินที่เขาใส่มาให้ด้วย หลายปืนก็เลยสวยๆ นี่เรามาดูค่าสถานะกันนะครับ ได้ระยะครับ ได้ความแม่นยำ แล้วก็อาการสะบัดของปืนเนี่ยก็จะน้อยลงด้วยนะครับ แต่ก็เหมือนกันครับ เหมือน เอ็ม ที แซด นะครับ ก็คือความคล่องตัวการใช้งานเนี่ยจะน้อยลง อีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งเลยก็คือเสียงปืนเนี่ย เอาจริงๆนะ มันสมกับเป็นกันดั้มดีจริงๆ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูคลิปตอนเล่นเลยครับ ปกติผมก็ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ตายเมื่อไหร่ไม่รู้ทำไมลงมาแล้วปีปืนเลยพี่หมดไหน
แอดพัดลมแบล็คชาร์คครับ
ไม่ใช่ เมื่อกี้มัน warm up มันก็ต้องมีปืนให้อยู่แล้ว ปกติลงมามันก็มีให้ปืนพกอย่างเดียว เครื่องหลัง iPad คืออะไรเหรอครับ พัดลมครับ พัดลมระบายความร้อนครับผมขาจับหาซื้อจากไหนครับ ผมไปซื้อที่ฟอร์จูนมาครับ คุมยากไหมครับจอย หรือว่าชินแล้วเอ่อถ้าชินแล้วมันก็คุมได้ครับ แต่ฝึกแรกๆผมบอกเลยว่าสาหัสสากรรจ์สุดๆ การฝึกครั้งแรก
แอดมีปล่อยต่อน่าสนใจนะครับ ห้าสิบห้า
พี ห้า จอย พี ห้า ต่อ iPad ได้ด้วยเหรอครับทำไมจะไม่ได้เขาทำมาได้ เขาทำได้ตั้งนานแล้วเขาทำได้ตั้งแต่ พี ห้า ออกมาแรกๆแล้ว หลายปีแล้วสี่ปีแล้วมั้ง ผมสามเดือนกว่าจะสู้กับคอมได้ใช่เหรอ ฝึกไปเรื่อยครับเดี๋ยวเก่ง ติดพัดลมสองตัวเหรอครับ Yes sir ต้องสองตัวดิวะ หนึ่งจะเย็นสะใจ ขอบคุณหนึ่ง จี จี ครับน้องเป็ดขอบคุณมากครับผม พี่คิวมีแฟนไหมครับกูมีเมียจนกูมีลูกแล้ว ลูกกูหนึ่งขวบแล้ว มีคนอยู่ข้างหน้าเราเมื่อกี้จัดการกัน ไปไหนแล้ววะมองโดยสายตาเห็นแล้วหนึ่งคน ร้อย ใช่ วี อาร์ โซป่ะครับขอสามคำ ยิงไม่โดน สวย ใครมันแซวมานักหนาวะ นั่นขวามีคนนึง จัดการก่อนดีไหมอุ้ยสไนแม่งเอ้ยอุ้ย <laughs> ก็ว่าหางนาน
Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom.
รอการกลับมาของคิวคอนเฟิร์ม ปากบอกว่าแฟนเป็นแฟนคลับคิวคอนเฟิร์มมึงยังไม่รู้เลยว่าคิวคอนเฟิร์มเขายังแข่ง พับ จี อยู่ รอการกลับมาของคิวคอนเฟิร์ม
Fight kicking off. You're up next.
เขากลับมาสองสามปีแล้วไอ้น้องเขาแข่ง พับ จี อยู่ตอนนี้แล้วผมก็ไม่ใช่เจ้าของทีมด้วยขายทีมไปแล้ว ผมติดตามพี่ใน YouTube ตั้งแต่พี่ยังไม่ถึงหนึ่งล้านโอ้ยขอบคุณมากครับผมเกมอะไรครับมีกันดั้มด้วย Free Fire ครับผม
Soldier, win here and you return to the front
ลูกกับเมียไม่ได้อยู่กับพี่ที่กรุงเทพไม่ได้อยู่ครับอยู่ที่อุบลผมก็มาหาลูกกับเมียเดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง เดือนหนึ่งอยู่ที่อุบล อีกเดือนหนึ่งอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยไปไปมามา
Going back to the front line. You've earned it. You've got gas inbound. Safe zone relocated.
อึ๊บ
Enemy U A V active.
ผมดูพี่แล้วมีกำลังใจหาจอยมาเล่นเลยครับเกือบปาทิ้ง <laughs> ค่อยๆฝึกเดี๋ยวมันก็เล่นได้จอยอ่ะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกผมทำได้คุณก็ต้องทำได้คนเล่นจอยไม่ใช่ยอดมนุษย์เว้ยแค่มันฝึกยากกว่าชาวบ้านเขาแค่นั้นเอง ขอบคุณหนึ่งดอกกุหลาบจากนิว เอฟ เอฟ ครับขอบคุณมากครับผม ควันมึงจางไวยังวะ ตอนนี้พี่เข้าโรงพยาบาลเหรอครับทำไมกูต้องเข้าโรงพยาบาลวะ เหมือนผมอยู่ในโรงพยาบาลเหรอ
Gas is closing in.
<laughs> อยู่บ้านไม่ได้อยู่โรงพยาบาล ผมพยายามฝึกคุมปืนในเกมอยู่แต่คุมไม่นิ่งเท่าพี่เลย ใช่มัน มันต้องฝืนหน่อย
Enemy team is tracking your location.
ต้องฝืนนิดนึงอะ กระสุนไม่เห็นตรงเป้าเลยวะ น่าจะลงแบงล่างแล้ว
Copy. Longbow three one on approach. Strike inbound. Enemy dropping into the A O. Enemy precision airstrike. Find cover. Impact. No
มีคนอยู่ข้างล่างคนหนึ่งเมื่อกี้ผมเห็นเดินเข้ามาไกลๆเมื่อกี้อยู่ไหนแล้ววะ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ปืนซีรีส์กันดั้มสวยใช่ไหมล่ะ ถ้าสวยก็ต้องเติม เติมเลยน้อง เฮ้ยปืนคู่โอ้โหน่ากลัวว่ะ ติ๊กตอกคิมคิมนี่ snipe เราวะเนี่ย snipe เหรอ snipe เหรอ stream snipe ปิ้งเหรอไม่น่าเหยียบซะเลย เจอสองสามเกมแล้ว
ถูกใจก็จัดประหยัดทำไม
ถูกต้องถูกใจก็จัดประหยัดทำไม คุณสังเกตว่าว่า perk ที่ผมเอามาเนี่ย ผมมีของเล่นตลอดมีควันเล่นตลอดมีระเบิดปาตลอด มันคือ perk perk ว่ะมันคือ perk ที่ติดมากับ Ghost ครับคุณลองใช้ดู ถึงมันจะสับปืนไม่ไวเหมือน perk อื่นแต่ว่า skill นี้มันจะช่วยเพิ่มของ gadget ที่เราเตรียมมาได้ คุณคอยดูนะคุณดูขวาล่างไว้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งระเบิดควันผมมันจะเติม เห็นป่ะหนึ่งอันแล้วอีกสักพักหนึ่งจะกลายเป็นสองอัน โดยที่ผมไม่ได้เก็บที่พื้นเลย perk มันดีครับ Ghost อะ ศัตรูเวลาศัตรูกด ยู เอ วี ก็ไม่รู้ได้ว่าเราอยู่ตรงไหน อันนี้ปืนแต่งเพิ่มไหมครับใช้ bundle แต่งมาอย่างเดียวเลยครับไม่ได้แต่งเพิ่มเลยครับผม แต่ว่าความแม่นยำมันน้อยว่ะ ไปไหนแล้วนะเมื่อกี้อยู่นี้ไม่เอาวะ ยู เอ วี เราไม่มีแล้ววะ
พี่คิวลองแต่งใหม่ให้ดูหน่อยพี่จะแต่งตาม
ได้เลย Can I see your sensitive bro? Yeah, my sensitive in controller is seven and seven, vertical seven, horizon seven, and not have any special for setting because in uh, Warzone Mobile not have much to optimize your controlling. มีคนแอบอยู่ข้างหลังตรงนี้ตัวหนึ่งนี่หว่า เนียนเลย ลงไป ลงไป ไป ลงไป อืมนั่นแหละ พี่เล่นบน iPad เหรอครับ ใช่ครับผม พี่เล่นเป็นพี่เล่นบนโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ครับ ล็อกกูสามร้อยมาร์คสอง
ร็อกวูด สามร้อย เอ็ม เคสอง
อ๋อ
อันนี้อันนี้เพื่อนมาเหรอ
เออเพื่อนมาร์คกูไม่ได้มาร์คลง control เพื่อน control ดัดฟ้า
โอเค
stream อันนี้อย่างเดียวครับ ย้อนหลังไปดูค่ายแดงครับ
เฮ้ย
เรียบร้อยเพื่อนกูโดน snipe ยิงยิงร่วงว่ะ
มา <laughs> ขาหัก มันโหลด map อัดพอดี ไม่มีคนมามีคนมา มีรถล่ม
ไหลไปโน่นมันไหลไปโน่น
เดี๋ยวไล่ละ
ร่วงตาย
เออ
โอ้ปืนอะไรวะเนี่ย ในแบบนี้คนหมดเลยใช่ไหมครับพี่ไม่ครับมีบอทผสมมาด้วยครับ
Moving.
เปิดเสากัน
เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้
ไม่ไม่ไม่ไปฟาร์มเลย
เอากดเหรอ เอาโล่ไป
Cover deployed.
ไม่มีใครมาหรอกเงียบกริบขนาดนี้
นี่ไงข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เออว่ะ
เห็นนะใกล้ๆเลย
ลุมมาดิลุมดิลุมดิ
เพราะเราเปิดร้านค้าอยู่
อันแน่ซื้อของซื้อของ
เยี่ยม
ไปตึกกลางก็ได้นะไม่มีอะไรทำ
โอเคโอเค
แต่บ้านนี้สัก บ้านนี้สแกนโดนว่ะ
ปาให้ละ
เพื่อนมันล็อกอะไรอยู่วะ
ไม่รู้ ไม่รู้เลย
อ๋อมีคนอยู่ข้างล่างชั้นหนึ่ง
ไม่ได้ฟ้า ตามอยู่ตามอยู่
ไม่มี นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ๊ย
Enemy mark. Moving.
เออสวย
Getting you back in the fight.
ใช้หูฟังอะไรครับ Sennheiser ครับผม เป็นกันดั้มคนเดียวทั้ง map ใช่ไหม เอ่อตั้งแต่เล่นมายังไม่เห็นคนใช้กันดั้มเลย
เฮ้ยเพื่อนเจอ
มีคนชุบอยู่ตรงร้านค้าร้านค้าฝั่งเนี้ยฝั่งบ้านหลังสองเนี่ย
ไปเอาของไปล่ะ
เออไปเอาของก่อนก็ได้ไอ้เชี่ยคนซื้อมันหายไปแล้วว่ะ
เอากล่องไป
มันเพิ่งชุบเพื่อนสดๆเลยเมื่อกี้
เจอ
ป่ากูยิงบนฟ้ากูยิงบนฟ้า
ปล่อยปลา ได้กันดั้มเนี่ยกันดั้มกันดั้ม โอเคกันดั้มตายแล้ว
เพื่อนมัน ล้ม
เคลียร์ให้ นี่ไง
อู้
ถามผมไม่เคยเจอเนี่ยเจอเลย <laughs>
ตูดกันดั้มมันสวยจริงๆ เออบนไม่เคยเจอไม่เจอเลยเฮ้ยมีคน
เฮ้ยเฮ้ยกล้าหน้าระเบิด
เชี่ยกูได้ยินเสียงโดดดังจึ๊ก
นี่เห็นเลยแดงๆพอดี
เอ็ม ที แซด เว้ยบูม กูว่าเจ๋งอยู่
เอ็ม พี แซด เหรอ
เออกับ เควีดีเค
ได้เดี๋ยวไปลอง
วี ดี ที่เป็น Marksman ตรงนั้นมีคน เนี่ยเนี่ยสองนัดสองนัดแบบก่อแตกเลยแต่นัดที่สามกูยิงไม่โดนเข้าไปในตึกทางขวามันเข้าไปชั้นใต้ดิน มีปาระเบิดออกมาด้วยตัดโคตรโหด
มาเห็นเลย
ไม่รู้วิ่งไปทางไหนแล้ว
หน้าขวาเสียงหน้าขวา
เออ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 
ขึ้นไปข้างบนแล้วปะ
เครื่องบนเออบันไดบันไดชัวร์
น่าจะขึ้นไปข้างบนแล้วออกซ้ายไปแล้ว เนี่ยอยู่
มันโดนยิงตายเว้ยไอ้เชี่ยนั่นอ่ะ
ตัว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 มันยิงไปทางมันยิงทางเนี่ยเจอเจอเนี่ยเจอเจอแล้ว
ไม่ไม่ตัวตัว เออนี่แหละ
อ๋อมันหันไปทางนั่นไงยิงใครก็ไม่รู้
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
เนี่ยอยากจะดูไหมอ่ะ
ไหน ดูดิ เชดเค สองนัดเหรอ เอ้ย
ยิงแล้วเดียว
ยิงยิงนะเดี๋ยวออกสองเอาขึ้นไปเอาขึ้นไป กันดั้มพี่หมดไปเท่าไหร่ครับ
ซื้อของกัน
กันดั้มมัน สองพันสี่ร้อย ซี พี ครับถ้าเติมเองเจ็ดร้อยบาทฝากร้านเติมประมาณสามร้อยห้าสิบครับ ร้าน ดับเบิล พี Shop มีครับไปซื้อได้ ไปซื้อ ยู เอ วี
โอเค
ซื้อแล้วไม่ได้กดกูไม่ได้กดนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวค่อยกด นี่นี่เอาเอาเอาไปซื้อเซลลไปเอาเอาตังค์ไปซื้อเซลล
เอามา ซื้อละ
ไป ขอให้เพื่อนรอดแล้วกัน
ไม่มีตังค์ชุบมันแล้ว
พอปะสองพันเก้ามันถึงวะ
เฮ้ยพอทีพอพอมันซื้อ สองพันห้าร้อย
อาจจะกดนะ
อืม
Friendly U A V online.
ลุมบ้านบ้านออกมาได้ปะเด็
โอเคโอเค
Fighting's done. The area's cleared out.
โหเฮียประภาคารชัวร์เลย
ชั้นหนึ่งชั้นสอง ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ไปชั้นหนึ่งแล้ววะ
ออกซ้ายไปแล้ว
กูได้ยินเสียงอยู่ในบ้าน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 
ขึ้นบันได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 
เออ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 ตามอยู่ออกซ้าย ไปเลย
โอ้ย
อยู่ในตึกชั้นสองมันสอยเพื่อนเรามันสอยเพื่อนเราไปดิขึ้น
เดี๋ยวเอาซ้ายก่อนนะตัวแยกก่อน
เออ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 ไปดิไปดิไปดิ
กดให้หน่อยดิ
กดแล้ว
มันไปร้านค้า
ซื้อของอยู่ซื้อของอยู่หน้า control ยังซื้อไม่เสร็จอีกเหรอวะ ซื้ออะไรวะ
ไม่เห็นแล้ว ออกซ้ายไปแล้วเข้าประตูเข้าซ้ายไปแล้ว
มันเข้าประตูนี้มันเข้าประตูนี้มันเข้าประตูนี้ เอ้าไปไหนวะ
อ๋อขบวนขบวนขบวนขึ้นไปแล้ว
สวย
มีคนลงมาอีกอะ ข้างหน้าเรา
เออข้างล่าง อยู่ไหนวะ
วงบีบแล้วอะ
ไปเถอะ ยังอยู่ในตึกอยู่เลยเดี๋ยวเสียงวิ่งอยู่ในตึกอยู่เลยชั้นสองเนี่ย เดี๋ยวมันก็ออกมาเนี่ย
โอเคโอเค เสียงอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวออกขวาขวาขวาไอ้หมอกไอ้หมอกไอ้หมอกเห็นปะ
เห็นแล้ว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  ตาย
ทิ้งตาให้หน่อยดิเอ้ยไม่โดนยิงมา
ผม เชื่อเอ้ยชิบหายแล้วกูกูล่วงแน่เลย
ได้อยู่ ดูให้อยู่ดูให้อยู่
ยิงกูไม่เลิกเลยวะ
ล้มแล้วล้มแล้วไอ้นั่นล้มแล้ว
สวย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 
ดูให้อยู่ดูให้อยู่วิ่งไป
วิ่งมาวิ่งมา
ได้ได้ได้
กูอยู่ชั้นบนแล้วไอ้บุ๋ม กันดั้มกูเจอกันดั้ม กันดั้มร่วง
ตามตามจากข้างล่างตามจากข้างล่าง
มีตรงหน้าเสาหน้าเสาหน้าเสาพอดีหน้าเสาพอดีหน้าเสาพอดี กูลุกเองได้กูลุกเองได้ลุกเสร็จแล้วลุกเสร็จแล้วลุกเสร็จแล้ว
อยู่อยู่ห้องนั้นอยู่ใต้ตีนนึงอ่ะ
โอเคโอเคกำลังเติมเกาะ
ปาแฟลไปแล้วโดนตามโดนตามอยู่นั่นนะโดนตามแล้วโดนตามยัดเลยยัดเลยโดนตาม
โอเคโอเค กู reload กู reload อยู่ไหนวะหาไม่เจอ เจอละล้ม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  อีกตัวหนึ่งไม่รู้
เสียงอยู่ข้างบนหัวเลยอะ ใช่ปะ
ไม่มีกูเพิ่งลงมาเมื่อกี้ จะเปิดเสาก็ไม่ทันแล้วว่ะ
เออได้ เฮ้ยรู้ป่ะอยู่กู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 
ลงมาแล้วเพื่อน สวย
ร่วงมาเจอกันพอดีเลย
<laughs> เป็นไงครับทุกคนเซตนี้หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะครับใครที่เป็นแฟนกันดั้มนะแอเรียลมาแล้วนะครับซาคุก็มาแล้วแต่ผมไม่ได้อัดคลิปนะครับปืนทั้งสองกระบอกสามารถเล่นได้เลยนะครับผมลองเล่นให้คุณดูแล้วก็ผมว่ามันก็ work นะเจ๋งเลยไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มนะครับส่วนคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าคุณปู่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดสอง Gundam กันนะครับว่าจะมีอะไรเจ๋งบ้างยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ครับวันนี้ก็ฝากแอเรียลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับมีขายแล้ววันนี้รีบซื้อนะก่อนที่เขาจะเอาออกจากร้านค้าไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม